เบิ่งสดใส่เป็นเต็มปากเต็มคำโลดเป็นอะไร <laughs> เราจะไปยอมแพ้มักพริกนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมาผู้อื่นเพิ่นได้กินอึ่งเบิดแล้วครับ <laughs> บ่าวแดงยังบ่ได้กินอึ่งอยู่ ได้กินแต่ไข่มดแดงนี่แหละพี่น้องเฮ้ยน่าจะเป็นส่งท้ายของปีนี้เลยแหละก้อยไข่มดแดงแกงไข่มดแดงอีหยังที่เกี่ยวกับไข่มดแดงนี่พี่น้องเพราะว่ามันเข้าฤดูอึ่งแหละสิหาอึ่งมากินนี่ได้บาทนี่พี่น้อง ยังบ่ได้กินน้ำเพิ่นอยู่ เอ้าเฮาบ่ได้กินอึ่งก็กินก้อยไข่มดแดงนี่แหละก็เลยว่าครับ ได้ผักติ้วพร้อมพู้นนะแก้มใส่กันครับผักติ้วเบิ่งเนาะพี่น้องอุ้ยคือสิคักแท้เอ้ามีลูกโดดมานำอยู่เด้มื้อนี้ครับบ่ได้เอามาหลายดอกพี่น้องย่านแสบท้องอืมเอาสักหน่อยหนึ่งพริกขี้หนูของแท้เลย มาพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันกับบ่าวแดงครับเบิ่งอันนี้ฝีมือน้องหมวยนะครับ พี่น้องก็ถามอยู่ว่าน้องหมวยไปไสคือบ่เห็นมากินนำกันจักเทื่ออยู่นำกันคุมื้อนะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายนำกันเพราะว่าเพิ่นก็ถ่ายของเพิ่นผมก็ถ่ายของผมอืมอืมเบิ่งใส่ผักติ้วเบิ่งอื้อหือลูกโดดครับอืมเห็ดจั่งสิบ่น้อยนะพี่น้องสี่หมก เบิ่งสดเบิ่งก่อน <laughs> อืมพอดีอ่อนผักติ้วพอดีกินครับอืมน้องหมวยเป็นคนก้อยบ่าวแดงเป็นคนกิน อืม หนังไก่ทอดกรอบๆพี่น้องคงได้อยากกินอยากชิมตืดๆมาครับ ช่วงนี้ต้องให้ก๋วยจั๊บพี่น้อง โอ้ยก๋วยจั๊บ พิลึกช่วงนี้ครับ <laughs> ก๋วยจั๊บกับหน่อไม้ สูสีกันเลยช่วงนี้ครับ ใดๆก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ซัพพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นน้ำปูร่าขนมจีน ทั้งไอ้ ทั้งซอยพร้อม ลูกโดดครับทั้งเอามาแก้มพร้อม <laughs> นัวครับ ก้อยใส่น้ำปูร่า อืม ไข่มันงามงามมันครับ ยุ่มมันอยากเหี่ยค้ำเข่าอยากรุดค้ำเข่า หาเฮ็ดจังไดคนเคยยุ่ม <laughs> พี่น้องเอ้ย เคยคุย อ่อนดีครับ ส้มๆเปรี้ยวๆเนี่ยจังหน่อยพี่น้องพอดีกินบ่เปรี้ยวแห้ง ของเนี่ยมันเข้ากันเนาะพี่น้องกับก้อยไข่มดแดง ผมมดแดงมันก็ออกส้มๆอยู่แล้ว อืมคำนี่เอา <coughs> เห็นอยู่บ่พี่น้อง ก๋วยจั๊บ ช่วงนี้ครับ ขายดี พี่น้องก็ซัพพอร์ต เวลาไอ้ เวลาเราซื้อของนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง บ่าวแดงแนะนำให้สังเกตเบิ่งขนาดกำ ของน้องมวยนี่สามห่อร้อย แต่ว่าเฮ็ดห่อใหญ่นะครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแบบว่าสิบห่อร้อย <laughs> บ่เอาแบบนั้นพี่น้องบ่อิ่มนะครับ พี่น้องบางคนอาจจะว่า บ่าวแดงเว้าเพื่อไว้แบบพี่น้องเพิ่นเข้ามาใหม่เนาะ แต่ว่า พี่ๆคนที่เพิ่นเคยซัพพอร์ตไปก่อนก็ เพิ่นก็กลับมาซื้อซ้ำอันนี้เพิ่นเข้าใจนะครับ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง มันมีพี่น้องเพิ่นเว้า เว้าบ่าวแดงในคอมเมนต์ โอ้ยเพิ่นว่า ทำไมขายแพงจังสามห่อร้อยเพิ่นโอ้พี่น้องเบิ่งขนาดกำ มันห่อใหญ่ นะครับ ห่อใหญ่ ของบ่าวแดงนี่มันร้อยห้าสิบกรัม หนึ่งห่อหนึ่งซอง ร้อยห้าสิบกรัม บ่แม่นหยังดอกยะพี่น้องเพิ่นบ่อิ่ม คันว่าอยากเฮ็ดให้ห่อน้อยก็อย่าพี่น้องบ่อิ่มนะครับ สังเกตเบิ่งกามเมาพี่น้อง พี่น้องบางคนยังบ่ทันได้เบิ่งขนาดกำไส้บ่าวแดงเลยโอ๊ยทำไมขายแพงจัง <laughs> อันนี้เขาว่ากันตรงๆ ที่เฮ็ดห่อใหญ่อยากให้พี่น้องอิ่มนะครับ คันสิเฮ็ดสิบห่อร้อยก็เฮ็ดได้พี่น้อง แต่เราบ่เฮ็ดแบบนั้นเอาแบบให้พี่น้องอิ่มๆเลย ประมาณหนึ่งห่อหนึ่งซองนี่ให้อิ่มเลยนะครับ อืมโอ้ย สุด สุดยอดเลยครับ อยากแห้งเข้าข้างบน พี่ได้พี่น้องเอ้ย พริกขี้หนูเขียวได้นี่ครับ พูนน่ะ เห็นจังซี่ของแท้นะครับ เบิ่ง สดให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ สิได้อยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบพุ่นละพี่น้อง เบิ่ง สดใส่เป็นเต็มปากเต็มคำโลดเป็นอะไร อืม คักคักคักไก่ ก้อยไข่มดแดงครับผักติ้วนี่ครับ โอ้โหจวดคักบาดนี่ <laughs> ทั้งซอยใส่ทั้งแก้มพี่น้อง มา มาแซ่บๆน้องกัน อืม เราจะไปยอมแพ้มักพริกนี่ครับ อืม เห็นเงียบๆบ่แม่นหยังในเพจพี่น้อง <laughs> ใส่หอมแดงพร้อม โอ้ คักคักคัก ส่งท้ายปี ก้อยไข่มดแดงครับ กินอึ่งบาดนี้ <laughs> โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องน้ำตาออกแล้วนะครับ ฝีมือน้องมวยบ่ธรรมดานะครับ พี่น้องอยู่น้ำกัน พี่น้องบางคนบอกว่าคือบ่เห็นน้องหมวย เดี๋ยวก็เลิกกันเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยพี่น้องฮักกัน แพงกันมันบ่แม่นไว้สิแบบ คุยคุยเลิกเลิกคุยคุยเลิกเลิกนะครับ พี่น้องก็ อ่าอยู่น้ำกันเพิ่นก็กินกินคลิปเพิ่นกินช่องเพิ่นเพราะว่าหยังมันกินหลายไปกว่านี้บ่ได้พี่น้องมันแน่นมันอิ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ฮะขอบบุญขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางใกล้ทางไกล อ่าที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับผมฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องคลิปนี้อ่า ส่งท้ายของปีน่าจะ รอปีหน้าก้อยไข่มดแดง ลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ